สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายน้อยมาถอนหญ้าผักเสี้ยนอีกเช่นเคยนะคะ พาเพื่อนๆมาดูงานของยายน้อยค่ะ ก่อนที่ยายน้อยจะคุยเรื่องสรรพคุณของผักขมนี่นะคะ ก่อนที่ยายน้อยจะคุยเรื่องสรรพคุณของผักขมว่าผักขมที่เกิดขึ้นในป่าผักเสี้ยนของยายน้อยเนาะมีสรรพคุณมากมายหลายอย่างมากเลย ผักขมเป็นทั้งวัชพืชและก็เป็นทั้งสมุนไพรและก็เป็นทั้งอาหารนะคะ ก่อนที่ยายน้อยจะมาคุยเรื่องสรรพคุณของผักขมแดงนะคะ นี่นะคะ ผักขมก็มีมากมายหลายชนิดเนาะแต่อันนี้เรียกว่าผักขมแดงค่ะ ผักขมแดงนี่ยายน้อยขายได้ด้วยนะคะ ที่เขาเกิดขึ้นจากในป่าผักเสี้ยน ก็เป็นอีกรายได้อีกทางหนึ่งของยายน้อยนะคะ ก่อนอื่นที่ยายน้อยจะไปคุยเรื่องผักขมเนาะยายน้อยพาเพื่อนๆมารู้จักการทำงานของยายน้อยดีกว่าค่ะ อันนี้คือหญ้าแห้วหมูนะคะหญ้าแห้วหมูแต่ตอนนี้ต้นเขายังไม่ใหญ่มากหญ้าแห้วหมูเป็นปัญหา ที่ยุ่งยากใจให้กับยายน้อยซึ่งเป็น ชาวสวนผักเสี้ยนมากเลยค่ะ เพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเขา เขาเป็นเจ้าของที่เขาเป็นเจ้าของถิ่นที่จับจองมานานแล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ <coughs> ยายน้อยจะพามาดูงานของยายน้อยนี่นะคะ ผักเสี้ยนซึ่งเป็นอาชีพหลักของยายน้อยเห็นไหมคะ ในจำนวนเนี่ยที่เราหว่านลงไปแล้ว แล้วเขาก็จะขึ้นในจำนวนที่มากมายเบียดเสียดกันประมาณนี้เห็นไหมคะยายน้อยก็จะมาทำการถอนเขาออกบ้างบางส่วนหรือเรียกว่าจัดระเบียบให้เขานะคะ นี่นะคะยายน้อยก็จะมาถอนเขาออกเพื่อจัดระเบียบให้เขาแต่ต้นบางต้นที่เขาใหญ่แล้วยายน้อยก็สามารถถ้าจะทานนะคะยายน้อยสามารถเลือกทานได้นะคะ ด้วยการเด็ดตรงนี้เขาออกค่ะพอเด็ดตรงนี้เขาออกเราก็จะไป หมักน้ำเกลือหรือเขาน้ำเกลือนะคะเดี๋ยวยายน้อยให้ดูนะคะ บางต้นนะเขาใหญ่เรารับประทานได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะขึ้นอยู่เขาเรียกว่าเบียดกันนะคะนี่นะคะยายน้อยก็จะมาจัดระเบียบให้เขาเห็นไหมคะ ว่าต้นเขาใหญ่ทานได้แล้วค่ะ อายุ 19 วันแล้วค่ะนี่นะคะ อายุ 19 วันละ เพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตเขา 19 วันก็ถือว่าทานได้แล้วค่ะ หมายถึงว่ากำลังทานนะคะ ถ้ากำลังทานนี่เราจะเด็ดรากเขาออกนี่แบบนี้นะคะ คืองานของยายน้อยและนี่ก็คือผักเสี้ยนนะคะยายน้อยจะเด็ดรากเขาออก แต่ต้องดูด้วยว่าวันนี้ยายน้อยจะมีเวลาไปเลือกไหม เพราะว่าตอนที่ยายน้อยจัดระเบียบให้เขาก็คือว่าถอนเขาออกเห็นไหมคะ ความหนาแน่นเดี๋ยวยายน้อยจะให้ดูนะคะ ว่าเวลายายน้อยถอนออกแล้วเขาจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวยายน้อยให้ดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พอยายน้อยถอนหญ้าออกจัดระเบียบให้ผักเสี้ยนแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ จากที่แต่ก่อนหน้านี้ยังไม่ทำนี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนี่คือ ได้มาจากการที่ยายน้อยถอนออกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แต่ต้นเขาล้มระเนระนาดแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะกระดกขึ้นเหมือนเดิมค่ะ เอานะคะ เมื่อยายน้อยพาเพื่อนๆมาชมวิธีการจัดระเบียบให้ผักเสี้ยนของยายน้อยแล้ว ยายน้อยก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับผักขมนะคะ ผักขมซึ่งเป็นทั้งวัชพืชและเป็นทั้งอาหารและก็เป็นทั้งสมุนไพรนี่นะคะ ผักขมแดงนะคะที่เกิดขึ้นในป่าผักเสี้ยนของยายน้อยเนาะ ในขณะที่ยายน้อยทำงานอยู่เนาะ ยายน้อยก็เลยมีความรู้ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ กับความรู้เรื่องราวของผักขมนะคะ เดี๋ยวยายน้อยจะให้เพื่อนได้รับชมได้รับฟัง
สรรพคุณมันก็เหมือนกันนะครับ
ไปกับยายน้อยเลยนะคะ
แต่ เขาบอกว่าผักโขมแดงเนี่ย
ว่า ผักขม
กันอีกแล้วนะครับกับช่องไมค์ออมสิง
มี
วันนี้เราพามาดูสมุนไพรนะครับ
ประโยชน์ยังไงเนาะ อันดับแรกก็คือบำรุงร่างกายเนาะแล้วก็
สมุนไพรของเราวันนี้เป็นผักนะครับคุณผู้ชม เรามาดูกันเลยว่า
ยังจะต้าน
สมุนไพรตัวนี้คืออะไร
อนุมูลอิสระอีกค่ะ เดี๋ยวยายน้อยให้เพื่อนๆรับชมความรู้ไปพร้อมกับยายน้อยเลยนะคะ ว่าสรรพคุณของผักขมมีอะไรบ้างค่ะ ไปค่ะ มารับชมความรู้ไปพร้อมกับยายน้อยเลยค่ะ
สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือ
เรื่องผักขมนะคะ
ผักโขมใหญ่นะครับ ทำไมถึงต้องพามาดู
มาค่ะมา
เพราะว่าปกติเราจะถ่ายแต่ผักโขมตัวสีขาวนี่นะครับ ตัวเขียวๆธรรมดาเนี่ย
นี่ค่ะ
แต่วันนี้เรามีทีเด็ด ตัวนี้คือผักโขมใหญ่ผักโขมแดงนะครับ
นี่ค่ะ
สรรพคุณมันก็เหมือนกันนะครับ แต่เขาบอกว่าผักโขมแดงเนี่ย
นี่นะคะผักขมของยายน้อยค่ะ
สรรพคุณจะแรงกว่าผักโขมเขียว หรือผักโขมขาวนี่นะครับ ต้นอยู่ข้างๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณกันเลยนะครับ ว่าสรรพคุณมันมีอะไรบ้าง สรรพคุณแรกนะครับ ผักโขม
ให้เพื่อนๆรับฟังไปพร้อมกันเลยนะคะ
ช่วยบำรุงกำลังให้มีสุขภาพแข็งแรง เห็นในเรื่องป๊อปอายนะครับ ก็กินผักโขมนี่แหละ กินแล้วสุขภาพแข็งแรงมีกำลังเยอะ หนุ่มๆควรรับประทานนะครับ สรรพคุณต่อมา ผักโขมมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด จึงมีส่วนช่วยในการชะลอวัยและความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย
ผักขมได้จากป่าผักเสี้ยนค่ะ
และผักโขมยังช่วยส่งเสริมการสร้างคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวหนัง จึงช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้ นอกจากนี้ผักโขมยังช่วยบำรุงสายตา ป้องกันความเสื่อมของดวงตา มีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุน และชะลอความเสื่อมของสมอง ชะลอปัญหาความจำเสื่อม บำรุงโลหิตในร่างกาย ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ อันนี้คือดอกของมันนะครับ สงสัยเจ้าของสวนเขาจะเก็บไว้เป็นทำพันธุ์ปีหน้านะครับ ดู ผักโขมแดงเขาบอกว่าสรรพคุณจะดีมากเลยนะครับ สรรพคุณจะดีกว่า ผักโขมยังช่วยการรักษาจังหวะการเต้นของหัวใจให้คงที่ ช่วยให้เจริญอาหาร แก้การเบื่ออาหาร เป็นอาหารที่เหมาะอย่างมากสำหรับผู้รับประทานมังสวิรัติเพราะผักโขมอุดมไปด้วยโปรตีน ผักโขมยังมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ มีแมกนีเซียมในผักโขม ช่วยควบคุมความดันโลหิตได้อยู่ในระดับปกติ คนที่เป็นเบาหวานความดันนะครับ ทานผักโขมดีต่อสุขภาพนะ สรรพคุณต่อมาครับ ผักโขมช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุได้ ช่วยชะลอความเสื่อมของสายตา ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคดวงตาเสื่อมได้สูงถึง 43% ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม มะเร็งปอด มะเร็งรังไข่ นอกจากนี้ผักโขมยังช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยถอนพิษไข้ด้วยการนำรากมาปรุงเป็นยา และช่วยดับพิษในร่างกาย และภายนอกและภายในนะครับ นอกจากนี้ผักโขมยังมีวิตามินเค ช่วยป้องกันภาวะเลือดไหลไม่หยุดได้ ช่วยอาการตกเลือดช่วยแก้อาการแน่นหน้าอก
ฟังความรู้ไปด้วยกันเลยนะคะ
และไอหอบ ช่วยแก้อาการบีบมูกเลือด ช่วยแก้อาการแน่นท้อง ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้สะดวกขึ้นเพราะมีเส้นใยอาหารใครกินอยู่แล้วนะครับ
แต่ที่แน่ๆนะคะคือว่าอร่อยค่ะยายน้อยชอบทานค่ะ
ก็น่าจะรู้สรรพคุณ ส่วนผมชอบมากเลยชอบผักโขมมาก เอาไปนึ่งกินกับปลาอร่อยมากเลยคุณผู้ชม มาที่สรรพคุณต่อมาเลยนะครับ ผักโขมยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งในกระเพาะอาหาร ใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ใช้รักษาโรคริดสีดวงทวารและจมูก ช่วยแก้อาการปวดประจำเดือน เพราะลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณช่องท้อง แก้ปวดผื่นคัน ช่วยรักษาฝีกลากเลือดตัวนี้ใช้ทั้งต้นเลยนะครับ แล้วก็ทั้งต้นและใบสด ใช้รักษาแผลผุพอง ช่วยอาการแก้ช้ำในได้ แก้รำมะนาด การรับประทานผักโขมจะช่วยทำให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้น และอยู่ท้องนานขึ้น จึงเหมาะอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือช่วยลดความอ้วน นอกจากนี้ยังช่วยแก้อาการเด็กลิ้นเป็นฝ้าละอองและอาการเบื่ออาหารได้ด้วย ซุปผักโขมยังเป็นเมนูอาหารที่เหมาะสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์อย่างมาก เพราะมีประโยชน์หลายอย่างและยังช่วยบำรุงร่างกายของแม่และเด็กให้มีสุขภาพแข็งแรง สรรพคุณสุดท้ายนะครับ ผักโขมเป็นผักที่ช่วยบำรุงน้ำนมสำหรับคุณแม่ลูกอ่อนได้เป็นอย่างดี ยิ่งผักโขมแดงนี่สรรพคุณแรงมากเลยคุณผู้ชม เอาเป็นว่าถ้าใครปลูกไว้นะครับ ก็เอามากินบ่อยๆก็ดีต่อสุขภาพครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะความรู้ที่ยายน้อยนำมาให้นะคะในสวนผักเสี้ยนค่ะ
สมุนไพร ผักโขมของเรา ใครเคยกินหรือว่าใครกินอยู่แล้วนะครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมหรือว่าถ้าถูกใจเห็นด้วยก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ
ดีต่อร่างกายยังไงและชอบยังไง ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลย วันนี้ผมพามาดูผักโขมแดงนะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูผักโขมแดงกับผักโขมขาวมันต่างกันยังไง
วันนี้บ๊ายบายนะคะ ยายน้อยเอาความ รู้ดีๆมาฝากค่ะ
และสรรพคุณมันเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นว่า